สวัสดีครับทุกคนวันนี้คุณหลวงนิสสันอยู่ที่โชว์รูมนะครับวันนี้จะมาพารถนาวาร่ากระบะตอนเดียวนะครับเกี่ยวกับแคมเปญโปรโมชั่นแล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับรถรุ่นนี้มาให้ชมกันเพราะช่วงนี้เป็นช่วงงานมอเตอร์โชว์แล้วนะครับใครอยากหารถไปใช้งานอยากเอาใช้ไปสงกรานต์อะไรเงี้ยก็ลองดูคลิปนี้ก่อนตัดสินใจได้นะครับ
ในส่วนของตัว Navara กระบะตอนเดียวนะครับราคา 595,000 บาทเนี่ยจะไม่รวมค่าสีพิเศษสีเมทัลลิก ซึ่งสีเมทัลลิกเนี่ยก็จะเป็นอย่างเส้นสีบรอนซ์เงินแบบนี้ แล้วก็จะมีสีเทาเข้มอีกสีหนึ่งเนี่ยค่าสีเพิ่มมา 7,000 บาท สิ่งที่ได้ในส่วนของตัว Navara เป็น Minor Change เนี่ยซึ่งเป็นกระจังหน้าแบบใหม่ Interlock นะครับก็จริงแล้วก็มีในส่วนของตัวเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์เดิม YD 25 นะครับ 163 แรงม้า แล้วก็ในส่วนของตัวกระทะล้อเนี่ยก็จะได้เป็นกระทะล้อที่มีขนาดใหญ่ขึ้นสมัยก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ตัวกระทะล้อเขาจะใส่ให้แค่ 15 นิ้ว แต่ว่าในส่วนของตัวนี้กระทะล้อของตัว Navara Minor Change ตอนนี้จะได้เป็นกระทะล้อขนาด 16 นิ้วแล้ว เพราะฉะนั้นในส่วนตัวการรองรับการบรรทุกพร้อมกับการเกาะถนนก็จะมีได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง กุญแจนะครับเป็นแบบ jackknife ก็คือเป็นลักษณะของตัวคล้ายๆมีดพับ มีล็อกรถปลดล็อกรถนะครับ เวลาจะสตาร์ทก็ ฟึบ พับกระจกไอตัวพับกุญแจขึ้นมานะครับ ในส่วนของตัวเดิมเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนตัวถ้าจะเก่าๆเลยก็จะเป็นในส่วนตัวกุญแจอย่างเดียว ไขประตูปุ๊บปุ๊บขึ้นรถมานั่นเองนะครับ แล้วสิ่งที่ได้มาในส่วนของตัวเบาะเป็นสีออกสีเทานั่นเองแบบนี้เบาะแยก2โซนนะครับ ก็จะเป็นเบาะคนขับ ไม่ใช่เบาะโซฟายาวต้องแบบเลื่อนไปทั้งแถบถอยทั้งแถบนะครับ อันนี้ก็จะมีคอนโซลกลางตรงเบรกมือเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางด้วย อื่นๆกระจกไฟฟ้าพร้อมปุ่ม ปรับกระจกมองข้าง กระจกคนขับเป็นแบบออโต้ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยทรงใหม่แล้ว นั่นเอง สตาร์ทรถให้ดูกันหน่อย ในส่วนของตัวหน้าจอรุ่นนี้ก็ได้วิทยุในส่วนตัว Apple CarPlay ด้วยนะครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวในส่วนของตัวไม่ใส่กล้องหลังมาให้ ซึ่งก็บางทีก็น่าบ่นเหมือนกันว่าทำไม จะให้แล้วก็ไม่ให้มาทั้งทีให้มาหมดเลยนะครับ แล้วก็เวลาเสียบ iPhone อะไรก็จะเป็นในส่วนของตัว เสียบช่องนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแอร์เป็นแอร์ manual นะครับ ลักษณะคันเกียร์แบบนี้ กระจกมองหลังปรับหลบแสงเป็นแบบ manual ในส่วนของตัวพวงมาลัยก็จะดูทันสมัยมากขึ้น ขยับได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ระบบทุกอย่างเนี่ยเป็น manual อยู่ไฟหรี่ไฟต่ำ ไฟสูง แล้วก็ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าอยู่แล้ว ถุงลมนิรภัยได้มาเป็นของคู่หน้าอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสเปคภายในความกว้างขวางเป็นยังไง ในส่วนภายในของตัว Navara นะครับก็จะมีขนาดประมาณนี้นะครับก็มีความกว้างขวางพอสมควรในการนี้แล้วก็ตัวนี้ปรับพลักพิงได้หน่อยหนึ่งก็คือเอนได้นิดนึงนะครับก็ถ้านั่งก็จะได้ช่วยแบบลดการเมื่อยล้าได้นะครับแล้วก็โปรโมชั่นช่วงนี้ช่วงมอเตอร์โชว์นะครับราคาพิเศษนะครับช่วงนี้ก็จะมีในส่วนตัวแคมเปญช่วยดาวน์นะครับลูกค้าใช้เงินดาวน์ประมาณ 19,000 นะครับแล้วก็ผ่อนค่างวดอยู่ที่ประมาณ 8,000 นิดๆ 8,100 โดยประมาณนะครับ7 ปี ถ้าผ่อนได้นานสุด 96 งวดเนี่ยค่างวดจะตกมาประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่า เวลาผ่อนนานๆเนี่ยในส่วนตัวไฟแนนซ์จะค่อนข้างปล่อยยากนิดนึงเอาตรงๆนะครับแบบพูดกันแบบว่าไม่ได้เอาง่ายๆก็คือมันก็ต้องเครดิตหรืออะไรค่อนข้างชัดเจนนิดนึงนะครับแล้วก็มีแถมในส่วนตัวประกันภัยชั้น1ให้นะครับพรบมีให้ค่าจดทะเบียนมีแถมให้นะครับ liner ฟรีมีแถมให้นะครับลูกค้าก็จะใช้เอาไปทำมาหากินทำธุรกิจก็ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวอัตราการกินน้ำมันของตัวเครื่อง YD เลยท่านอาจจะทราบอยู่แล้วก็อยู่ที่ประมาณ 12-13 กิโลลิตรโดยประมาณนะครับเครื่อง 2,563 แรงม้านั่นเอง อย่างในส่วนของคันนี้นะครับเป็นลูกค้าเก่านิสสันด้วยก็จะมีตัวแคมเปญพิเศษเนี่ยมีส่วนลดเพิ่มให้อีก 10,000 บาทนะครับต้องมีสำเนารถมาแนบเรื่องเนาะลูกค้าเอาไปทำธุรกิจนะครับก็จะต้องติดตั้งหลังคาเพิ่มเข้าไปซึ่งก็อันนี้ลูกค้าสั่งมาติดตั้งเองนะครับคือหามาเองเพราะเขามีเจ้าประจำทำให้อยู่แล้วนั้นก็เลยแค่ฝากให้เราดูแลในเรื่องของตัวประสานงานกับทางช่างคนที่มาเอาหลังคาไปติดตั้งนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดในกรณีอยากเอาไปใช้งานนะครับขนของบรรทุกทำมาหากินขนส่งอะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ยตัว Nissan Navara ก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงที่ดีในการบรรทุกหนักอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่อง YD เนี่ยมันก็มีอายุมายาวนานซ่อมบำรุงหรืออะไรเงี้ยเขาก็ค่อนข้างจะชำนาญมือกันอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดใครชอบรุ่นนี้ก็ add ไลน์โทรหาได้นะครับก็จะแนะนำแคมเปญโปรโมชั่นหรือดูรายละเอียดให้เป็นพิเศษนะครับโทรมาที่ 0899690690 หรือ add ไลน์ก็เป็นเบอร์คุณหลวงเบอร์นี้เลยเช่นกันนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะรีบทำโปรโมชั่นในช่วงมอเตอร์โชว์ในรุ่นอื่นๆมาให้ชมกันด้วยลาไปก่อนสวัสดีครับ